สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งขอบอกเลยว่าหลายคนชอบกดข้ามตอนต้นของวิดีโอวิวใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้จะพูดให้ไม่เหมือนเดิมแล้วกันนะคะ คือจะบอกว่าหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยเราติดตามหนุมานชมพูพาแล้วก็องคตไปสืบข่าวที่กรุงลงกามาแล้ว ตอนนี้ทั้งหมดกลับมาที่ทัพของพระรามแล้วค่ะ ดังนั้นเรื่องราวมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วใช่ไหม เพราะว่าเมื่อรู้ข้อมูลครบแล้วก็พร้อมที่จะวางแผนรบแล้วไงนะคะ ดังนั้นวันนี้จะเป็นตอนที่ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะสำหรับใครที่ติดตามซีรีส์นี้มานะคะ อยากหาตอนต้นวิวลงไว้ให้แล้วตรงนี้เลยค่ะทำเป็น playlist ไว้เรียบร้อยนะคะ ส่วนใครที่อยากฟังแบบรวดเร็ว 10 นาทีจบเท่านั้นก็ตรงนี้เช่นกันค่ะ ไปเวิร์นเวอร์เนาะกดติดตามกันครบทุกช่องทางแล้วเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
นารายณ์แปลงกายอวตารลงมา
หลังจากที่หนุมานชมพูพาและองคตสืบข่าวกลับมานะคะ แน่นอนว่าก็ต้องมีการปรึกษากันภายในทัพของพระรามค่ะทำให้ทั้งหมดตกลงกันว่าโอเคฉันจะค่อยๆเคลื่อนทัพจากบริเวณกรุงขีดขินเนี่ยเคลื่อนทัพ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 ไปตั้งอยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่งใกล้กับกรุงลงกามากขึ้นค่ะ คือตอนนี้มาจ่อแล้วเหลือแค่ข้ามมหาสมุทรข้ามไปที่เกาะลงกานะคะ ไปตั้งตรงนั้นเสร็จนะคะ ฝั่งพระรามก็ไม่มีอะไรค่ะ ตัดภาพไปที่ฝั่งทศกัณฐ์ดีกว่า เมื่อพระรามยกทัพมาจ่ออยู่หน้าเมืองขนาดนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับทศกัณฐ์คะคิดว่าทศกัณฐ์จะสังเกตเห็นไหม ไม่เห็นค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ทศกัณฐ์สังเกตกลับเป็นอีกอย่างหนึ่งโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ คือคืนนั้นค่ะ ทศกัณฐ์นอนไปนอนอยู่กับนางมณโฑธรรมดาปกติ แล้วก็ฝัน แล้วเวลาที่ฝันเนี่ยนะคะ เป็นเวลารุ่งเช้าค่ะ ซึ่งตามความเชื่อความฝันแบบไทยเนี่ยนะคะ ความฝันที่อยู่ใกล้ๆรุ่งเช้าเนี่ยจะเป็นความฝันที่เป็นเหมือนแบบลางสังหรณ์เทวดาดลใจอะไรทำนองนั้นค่ะ คือแปลว่าเป็นความฝันที่แม่นที่สุดนะคะ ทศกัณฐ์ค่ะหลับไปแล้วก็ฝันว่ามีอีแร้งตัวหนึ่งค่ะสีขาวบินมาจากที่ไกลๆ บินมาถึงก็มาเจอกับอีแร้งสีดำทั้งสองตัวนี้นะคะ มาถึงเจอกันก็ตีกันค่ะ ตีกันทะเลาะกันใหญ่โต ปรากฏว่าอีแร้งดำพลาดแพ้นะคะ แล้วก็ตกลงมาอยู่ที่หน้าลานกรุงลงกาค่ะ ตกลงมาไม่ตกลงมาเปล่า กลายร่างเป็นรูปยักษ์ก็เป็นทศกัณฐ์ประมาณนั้นแหละ กลายร่างมาเสร็จปรากฏว่าในมือถือกะลาอยู่หนึ่งกะลานะคะ ด้านในเนี่ยมันไม่ใช่กะลาธรรมดา มันเป็นเหมือนกะลาที่เราแบบเคยเห็นตอนวันลอยกระทงบ้าที่เขาลอยกะลากันอะเป็นกะลาที่มีไส้เทียนแล้วก็มีเชื้อเพลิงอยู่ค่ะ อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงนางหนึ่งนะคะ วิ่งมาค่ะ เอาไฟมาจุดที่ไส้ของเทียนที่อยู่ในกะลานี้นะคะ ไฟลุกขึ้นมาในกะลาค่ะ แล้วก็โดนเชื้อเพลิงไหม้ทั้งกะลาเลย ไหม้เสร็จก็ไม่พอ ตัวทศกัณฐ์เองก็ไม่ได้ปล่อยกะลาลงไปนะคะ ปรากฏว่าไหม้กะลาไหม้ทั้งกะลาไหม้ลามมาที่มือไล่มาที่ตัวเองจนในที่สุดทศกัณฐ์ก็ไหม้ตายไปค่ะ ทศกัณฐ์ฝันแบบนี้ตกใจตื่นรู้สึกว่าแบบ ฝันร้ายเมียจ๋าค่ะฝันร้ายทำยังไงดีนะคะแน่นอนนะคะตามวรรณคดีทั่วไปฝันร้ายตื่นมาต้องถามโหรค่ะต้องไปให้ดูดวงนะคะซึ่งบังเอิญว่าทศกัณฐ์โชคดีกว่าชาวบ้านนิดนึงมีโหรที่แบบเก่งกาจมากๆอยู่ใกล้ตัวนะคะนั่นก็คือพิเภกนั่นเองพิเภกนี่ถือเป็นน้องชายของทศกัณฐ์นะคะเป็นยักษ์ตนหนึ่งร่วมแม่ร่วมพ่อกันเลยแต่พิเภกนะคะไม่มีความสามารถในการรบทัพจับศึกอะไรเท่าไหร่จะมีความสามารถก็มีแต่เรื่องการดูดวงรู้ไตรเพทรู้คัมภีร์ต่างๆคือเอาเป็นว่ารู้หลักธรรมคำสอนรู้คัมภีร์ศาสนาอะไรแม่นมากนะคะดังนั้นตื่นเช้ามาทศกัณฐ์ก็ถามพิเภกค่ะนึกสภาพทศกัณฐ์ไม่ได้ไปถามในที่ส่วนตัวนะคือเรื่องความฝันของเจ้าเมืองในสมัยโบราณเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของเมืองเป็นแบบกิจการบ้านเมืองว่างั้นเถอะเพราะว่าอะไรก็ตามที่กระทบต่อกษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชก็จะต้องกระทบกับทุกคนในประเทศใช่ไหมคะดังนั้นวาระความฝันทศกัณฐ์จึงเป็นวาระการประชุมที่อยู่แบบท่ามกลางเหล่าเสนาอำมาตย์ยักษ์เฝ้าอยู่เต็มเลยทุกคนอยู่เต็มไปหมดทศกัณฐ์ก็เล่าความฝันให้พิเภกฟังค่ะแล้วก็ถามพิเภกว่ามันแปลว่าอะไรพิเภกได้ยินความฝันทศกัณฐ์นะคะพิเภกแบบคำนวณหยิบขึ้นมาคำนวณคำนวณแล้วก็หน้าซีดขึ้นมาทันทีประมาณว่าพี่แย่แล้วนี่มันเป็นความฝันที่มันไม่ดีเลยเป็นฝันร้ายแบบฝันร้ายจริงๆไม่ใช่ฝันร้ายกลายเป็นดีนะคืออีแร้งเผือกในฝันของพี่เนี่ยหมายถึงพระรามพระรามที่เป็นผัวนางสีดานั่นแหละส่วนอีแร้งดำเนี่ยหมายถึงพี่เองสองฝ่ายเนี่ยจะมาตีกันจะมารบกันแล้วพี่ก็จะพลาดพลั้งส่วนกะลาที่พี่ถืออยู่ในมือเนี่ยนะเขาหมายถึงกรุงลงกานี่แหละกรุงลงกากำลังจะมอดไหม้เพราะว่าเชื้อไฟที่อยู่ข้างในตัวไส้เทียนตัวเชื้อไฟเชื้อเพลิงอะไรต่างๆนี่ก็หมายถึงวงศาคณาญาติของเหล่ายักษ์นี่แหละที่จะมอดไหม้ไปพร้อมกับตัวพี่ส่วนไฟเนี่ยนะหมายถึงนางสีดาคือคนที่เริ่มทำให้ชีวิตของทุกคนชิบหายไปหมดและผู้หญิงที่มาจุดไฟนั้นให้เริ่มต้นขึ้นที่จะมาทำให้ชีวิตของพี่มอดไหม้ก็คือนางสมณขาน้องสาวของเรานี่แหละเรื่องราวก็เป็นแบบนี้แย่แล้วพี่ทศกัณฐ์ได้ยินแบบทศกัณฐ์แบบหน้าซีดนะคะคือทศกัณฐ์เชื่อพิเภกมากไงทศกัณฐ์แบบจริงเหรอพิเภกน้องรักทำยังไงดีล่ะเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีเจ้าจะต้องไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้พี่นะตามตำราเจ้าว่ายังไงบ้างเราถึงจะเปลี่ยนเคราะห์ร้ายนี้ให้กลายเป็นดีได้พิเภกนะคะได้ยินแบบนั้นพิเภกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านพี่คือมันไม่มีตามตำราหรอกที่จะมาบอกว่าให้เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีอะไรอย่างนี้สำหรับกรณีนี้เนี่ยเราไม่สามารถสะเดาะเคราะห์ได้เราไม่สามารถบวงสรวงเทพเจ้าอะไรให้เขาช่วยได้เลยสิ่งเดียวที่จะช่วยได้ก็คือพี่ต้องยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนพี่ต้องตั้งตนอยู่ในทศพิธราชธรรมพี่ต้องไม่ทำตัวให้แบบสนใจแต่กิเลสโมหะคือแบบพี่ต้องไม่บ้ากามอะเข้าใจปะวิธีแก้ง่ายที่สุดคือเอานางสีดาไปคืนให้กับพระรามนึกสภาพพิเภกพูดแบบเนี้ยคือเหมือนกับว่าแบบพี่ไม่ตั้งตัวอยู่ในทศพิธราชธรรมอะตอนนี้พี่เป็นคนเลวอยู่แล้วพิเภกนะคะพูดอยู่ท่ามกลางเหล่าเสนาอามาตย์ทั้งแผ่นดินเลยคือทศกัณฐ์เสียหน้ามากทศกัณฐ์แบบโกรธปรี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ1คือห่วงนางสีดาด้วยกับ2คือในฐานะกษัตริย์โดนต่อว่าต่อหน้าธารกำนัลนะมันไม่โอเคใช่ปะดังนั้นนะคะทศกัณฐ์ลุกขึ้นมากระทืบเท้าแล้วชี้หน้าพิเภกทันทีเลยประมาณว่าแบบแก แกจะดูหมิ่นฉันไปละ แกคิดว่าฉันเป็นใคร ฉันคือทศกัณฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ ฉันไม่ใช่ลูกกระจอกที่จะต้องมากลัวพระราม คือแกคิดว่าฉันไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีฝีมือในการรบเลยเหรอ คิดเหรอว่าฉันจะแพ้พระราม ให้ฉันคืนนางสีดา ไม่มีทาง ไม่ใช่แค่เรื่องความรักด้วย นี่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรี เข้าใจไหม ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ พิเภกก็ตกใจมาก ก็พยายามจะแก้ตัวแบบข้าผิดไปแล้ว แต่ว่าข้าตั้งใจจะพูดแบบนั้นจริงๆนะ คือถ้าท่านไม่ทำแบบนั้นเราจะชิบหายกันไปหมด ก็คือพยายามจะบอกว่าแบบข้าพูดจริงๆ ซึ่งทำให้ทศกัณฐ์โกรธกว่าเดิมค่ะ ทศกัณฐ์ก็เลยหยิบพระขรรค์ออกมาแล้วก็วิ่งไล่จะฟันพิเภกนะคะทำให้พิเภกเนี่ยต้องวิ่งหลบแบบหลบแอบหลังอินทรชิตบ้างแอบหลังกุมภกันบ้างคือแอบนู่นแอบนี่ไปหมดเลยสุดท้ายนะคะทศกัณฐ์ก็เลยมีคำสั่งมาบอกว่าพิเภกที่แกพูดแบบนี้แปลว่าแกเห็นว่าศัตรูดีกว่าฉันใช่ไหมแกเห็นว่าพระรามดีกว่าฉันแกไปยกย่องไอ้พระรามที่มันเป็นศัตรูของฉันได้ยังไงแกฝักใฝ่ฝ่ายนั้นฉันขอเนรเทศแกออกจากเมืองถอดยศทุกอย่างของพิเภกซึ่งพิเภกถือว่าเป็นน้องของเจ้าเมืองนึกออกปะก็ต้องมียศมีศักดิ์มีแบบแก้วแหวนเงินทองต่างๆริบทิ้งให้หมดไม่ให้เหลืออะไรเลยให้กลับไปเป็นไพร่ธรรมดาแล้วไล่เนรเทศออกจากเมืองไปส่วนเมียของพิเภกหรือว่านางตรีชฎาเนี่ยนะคะก็ให้ส่งไปเป็นทาสไม่ใช่ทาสธรรมดานะแต่เป็นทาสที่เอาไปดูแลนางสีดาอยู่ในสวนนั่นแหละก็คือไปเป็นทาสให้นางสีดารับใช้นะคะหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะพิเภกก็ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายไปลาเมียนะคะแล้วก็จำเป็นจะต้องออกจากเมืองไปค่ะไปถึงพิเภกก็แบบเดินอยู่กลางป่าคนเดียวก็แบบว่าฉันไม่เหลืออะไรแล้วฝีมือฉันก็ไม่มีฤทธิ์ฉันก็ไม่มีและตอนนี้เขากำลังจะรบกันฉันก็จะต้องมาอดตายอยู่กลางป่าแบบนี้เหรอคือฉันเกิดมาเป็นคุณชายพิเภกฉันไม่เคยต้องทำอะไรเองเลยให้ฉันอยู่กลางป่าฉันตายแน่ๆโอ้วันนี้แหละฉันจะต้องมานอนอนาถตายอยู่กลางป่าว่าแล้วนะคะพิเภกก็นั่งลงตรงนั้นค่ะแล้วก็ลองคำนวณดูดวงให้ตัวเองคือในฐานะโหรใช่ไหมก็จะต้องแบบดูดวงให้ตัวเองอะประมาณว่าแบบเสียแรงที่ฉันดูดวงเป็นฉันไม่เคยดูดวงให้ตัวเองเลยฉันก็เลยไม่รู้ว่าฉันจะต้องมาตกระกำลำบากแบบนี้ไหนเช็คดวงตัวเองหน่อยสิพิเภกนะคะดูดวงให้ตัวเองค่ะก็เอาวันกงวันเกิดอะไรลัคนาราศีมาคำนวณต่างๆนานาแล้วก็ค้นพบว่าเฮ้ยเรายังไม่ตายนี่หว่าวันนี้เราแค่มีดวงว่าจะพลัดพรากจากเมืองแต่เราจะไม่ตายเพราะจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูและคนที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูเรานั้นก็คือพระรามศัตรูของพี่ชายเรานั่นเองอ้าวพระรามเป็นพระนารายณ์อวตารด้วยโอ้โหเข้าทางเลยเราไปฝากเนื้อฝากตัวกับพระรามดีกว่าอ้าวซะอย่างนั้นเลยนะคะหลังจากเหตุการณ์นั้นค่ะพี่เพกก็เลยตัดสินใจได้ว่าโอเคฉันจะต้องไปฝากเนื้อฝากตัวอยู่ในกองทัพรับใช้พระรามนั่นแหละเพราะพระรามเป็นฝ่ายที่ถูกต้องเป็นฝ่ายที่ยึดมั่นในคุณธรรมนะคะพี่เพกก็เลยตั้งสัตย์อธิษฐานค่ะว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะไปหาพระรามเจอได้ยังไงคือสมัยก่อนก็ไม่ได้มี Google Map ไม่ได้มี Twitter ไม่ได้มี Facebook จะได้ไปแบบเปิดเช็คข่าวใช่ไหมว่าตอนนี้กองทัพพระรามเดินทางถึงตรงนี้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ปะคือพี่เพกก็ไม่รู้ว่าพระรามเดินทัพถึงไหนเพราะว่ามันก็เป็นความลับนึกออกใช่ไหมดังนั้นนะคะพี่เพกก็เลยตั้งสัตย์อธิษฐานขึ้นมาค่ะประมาณว่าถ้าสมมติว่าฉันมีบุญจะได้รับใช้พระนารายณ์จริงขอให้ฉันเดินไปเจอพระนารายณ์เถอะว่าแล้วนะคะพี่เพกก็เดินสวดมนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเดินประมาณว่าขอให้ฉันได้รับใช้พระรามขอให้ฉันได้รับใช้พระรามเถอะขอให้ฉันได้รับใช้พระรามเถอะนะถ้าฉันทำบุญมาดีจริงขอให้ฉันได้รับใช้พระรามหลังจากพี่เพกเดินพูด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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็บังเอิญว่าพี่เพกพลัดหลงเข้าไปบริเวณที่เหล่าลิงกำลังรวมพลกันอยู่พอดีเลยค่ะเพราะว่ามันใกล้กรุงลงกาไงนึกออกไหมดังนั้นนะคะเหล่าลิงกำลังจะไปรบกับอะไรกำลังจะไปรบกับยักษ์เมืองลงกาแล้วอยู่ดีๆก็มียักษ์ตนหนึ่งเดินมาแล้วก็แบบพระราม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 อะไรอย่างนี้นะ แน่นอนว่าลิงก็ต้องรู้สึกว่าแบบอะไรนี่มาทำอะไรที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าต้องเป็น spy แน่ๆเลยก็เลยไปรุมจับพิเภกนะคะจับมาได้ก็แบบกำลังจะฉุดกระชากลากถูพิเภกก็แบบเดี๋ยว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 พวกเจ้าเป็นใครเป็นลิงที่ไหนมายุ่งอะไรกับข้าข้าเดินของข้ามาดีๆข้าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหล่าลิงนะคะก็เล่าให้ฟังซะงั้นเลยประมาณว่าก็เจ้าอ่ะเป็นยักษ์คือข้าเนี่ยเป็นข้ารับใช้ของพระรามผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะไปรบกับยักษ์กรุงลงกาแล้วเจ้าเป็นยักษ์มาเดินอยู่ในกองทัพข้าก็ต้องคิดว่าเจ้าเป็น spy สิมาทำอะไรที่นี่พอได้ยินแบบนั้นนะคะพิเภกแบบ <gasps> ที่ข้าอธิษฐานมาตั้งนานได้ผลแล้วพาข้าไปหาพระรามเถอะข้าอยากมารับใช้พระรามซึ่งทำให้เหล่าลิงงงมากนะคะเริ่มจากไปแจ้ง18มงกุฎก่อนนะคะ18มงกุฎก็ไปแจ้งสุครีพสุครีพก็มาสอบถามข้อมูลประมาณว่าแบบท่านเป็นใครมาจากไหนไหนเล่าให้ข้าฟังซิอะไรอย่างนี้ซึ่งพิเภกก็เล่าให้ฟังหมดเปลือกเลยนะคะประมาณว่าข้าชื่อพิเภกเป็นน้องชายของทศกัณฐ์แห่งกรุงลงกาข้าโดนพี่ไล่ออกจากเมืองเพราะข้าไปบอกว่าให้คืนนางสีดานี่แหละดังนั้นข้าก็เลยอยากมารับใช้พระรามประมาณนี้ซึ่งหลังจากสอบถามต่างๆแล้วสุครีพนะคะก็เอาเรื่องขึ้นไปบอกพระรามค่ะพระรามก็แบบมีความแบบเอ๊ะจะเชื่อได้ไหมน่าจะเป็น spy หรือเปล่าก็มีการประชุมพลกันอะไรต่างๆนะคะซึ่งหลังจากประชุมแล้วผลโหวตออกมานะคะก็บอกว่าก็เชื่อได้แหละก็ให้กินน้ำพิพัฒน์สัตยาเข้าไปมีแบบว่าการสาบานเพื่อเข้าร่วมงานอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวถ้าคดโกงทีหลังค่อยฆ่าทิ้งก็ได้นะคะดังนั้นก็เลยมีการจัดพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาขึ้นเพื่อให้พิเภกเนี่ยสาบานตนเข้ารับตำแหน่งกับพระรามนะคะก็มีการแบบว่าเอาน้ำมาล้างลูกศรพรหมาสแล้วก็ให้กินเข้าไปแล้วก็สาบานว่าถ้าข้าคิดคดนะขอให้ข้าตายด้วยอาวุธอะไรต่างๆนะคะซึ่งอันนี้ก็เหมือนเป็นธรรมเนียมไทยนิดนึงด้วยเนาะในสมัยอยุธยาเราก็จะเห็นการถือน้ำพิพัฒน์สัตยาอะไรต่างๆกันปัจจุบันก็ยังมีอยู่แหละซึ่งวิวเคยทำคลิปเล่าไว้ให้แล้วนะคะสามารถไปดูได้ตรงนี้เลยนะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องการถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเพิ่มขึ้นนะคะหลังจากนั้นค่ะปรากฏว่าสุครีพเนี่ยก็ไว้ใจพิเภกแล้วไงรู้สึกคุยแล้วถูกคอก็เลยไปคุยกันนะคะประมาณว่าพิเภกจะว่าไปท่านเนี่ยนะก็เป็นน้องชายของทศกัณฐ์แห่งกรุงลงกาถือว่าเป็นพระอนุชาส่วนข้าก็เป็นน้องชายของพาลีแห่งกรุงขิดขินจริงๆตำแหน่งเราเนี่ยเท่ากันเลยนะเราดูแบบศักดิ์ศรีพอๆกันดังนั้นเรามาสาบานเป็นเพื่อนกันดีกว่าทั้งคู่ก็มีความสาบานเป็นเพื่อนกันนะคะซึ่งระหว่างนั้นนะคะสุครีพก็มีการคุยกับพิเภกขึ้นมาด้วยประมาณว่าเฮ้ยพวกลิงของเราอ่ะสามารถสู้กับยักษ์กรุงลงกาได้บ้างไหนลองเทียบกันให้ดูหน่อยซิซึ่งตรงนี้นะคะพิเภกก็บอกว่าข้าตอบไม่ได้หรอกเฮ้ยลิงของท่านมันเก่งขนาดไหนเชียวอยากรู้จังเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งสุครีพก็เล่าให้ฟังหมดเปลือกเลยซะอย่างนั้นคือถ้าพิเภกเป็น spy จริงก็คือสุครีพเป็นคนแชร์เรื่องทั้งหมดนี่แหละให้พิเภกฟังนะก็เล่าไปหมดเลยประมาณว่าโอ้ยไม่รู้หรอว่าลิงเมืองขิดขินกับลิงเมืองชมพูเนี่ยเป็นลิงที่พระอิศวรนะสั่งให้ลงมาเกิดเพื่อมารับใช้พระรามคือเก่งมากไม่ตายง่ายๆหรอกแค่ลมพัดมานะก็ฟื้นหมดแล้วรับรองเด็ดนะจ๊ะหลังจากนั้นค่ะพิเภกก็มีความไปเข้าเฝ้าพระรามอะไรต่างๆก็เพื่อจะวางแผนออกรบกันใช่ไหมพระรามก็เลยถามพิเภกเลยคำถามแรกประมาณว่าไหนร่ายมาซิว่ายักษ์กรุงลงกาเก่งยังไงมีเยอะขนาดไหนถ้าเราจะยกทัพลิงตรงนี้บุกเข้าไปเลย77สมุทรไทยจะสู้รบกันได้ไหมพิเภกก็บอกนะคะบอกว่ายักษ์กรุงลงกามีเยอะกว่าที่คิดเยอะนะไม่ได้มีแค่แบบเท่านี้มีเยอะกว่าปริมาณลิงที่77สมุทรไทยเยอะเลยหักเอาอาจจะไม่ได้แต่ข้าก็ยังตอบไม่ได้หรอกเพราะข้ายังไม่รู้เลยว่าลิงของท่านเก่งขนาดไหน โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมนะคะหลังจากนั้นพระรามก็เลยมีการให้ลิงต่างๆเนี่ยนะคะออกไปลองกำลังให้พิเภกดูค่ะโดยการเดินทางไปที่ริมเขาแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็บอกว่าอ่ะใครมีของอะไรปล่อยมาให้หมดฝูงลิงนะคะก็อาละวาดกันใหญ่โตเพื่อแสดงพลังบางตนก็แปลงร่างนู่นนี่นั่นบางตนก็ทลายภูเขายกภูเขาขึ้นมาเหวี่ยงเล่นโยนหินนู่นนี่นั่นไปหมดเลยนะคะซึ่งบังเอิญว่าหินที่เหล่าลิงทดสอบพลังเนี่ยมันกระเด็นคือมันแรงมากแบบว่าฟ้าฝนแบบฟ้ามืดครึ้มเสียงโกลาหลไปทั่วแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหินบางก้อนตกลงไปที่หน้าวังของกรุงลงกาค่ะตกลงไปหน้าพระลานเลยตกไปแปะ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 เหมือนอุกาบาตลงอะทศกัณฐ์นั่งอยู่ในเมืองทศกัณฐ์แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆก็มืดฟ้ามัวดินแล้วก็มีหินเหินอะไรมาตกหน้าเมืองฉันภูเขาไฟระเบิดหรอหรืออะไรเกิดอะไรขึ้นดังนั้นนะคะทศกัณฐ์ก็เลยสั่งให้ยักษ์ตนหนึ่งค่ะชื่อว่าสุกรสารเนี่ยไปสืบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นคือตอนนี้ทศกัณฐ์ยังไม่รู้นะว่าพระรามยกทัพมาจ่อที่เมืองตัวเองแล้วเก็ตปะสุกรสารได้รับคำสั่งจากทศกัณฐ์ปุ๊บนะคะก็แปลงร่างเป็นเหยี่ยวตัวนึงค่ะแล้วก็บินไปกะว่าบินไปตรงจุดเริ่มต้นของความโกลาหลทั้งหมดซึ่งก็คือบริเวณที่ลิงกำลังลองฤทธิ์อยู่นั่นแหละค่ะบินไปถึงปรากฏว่าเขากำลังโยนหินกันอยู่บินเข้าไปในเขตที่เขากำลังโยนหินกันอยู่ไม่รู้ว่าคิดอะไรนะคะดังนั้นหินที่มันกำลังแบบปลิวกระจุยกระจายกันอยู่ก็เลยตกไปโดนปีกของสุกรสารค่ะผลักเข้าไปสุกรสารร่วงแอกลงมาที่พื้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าฉันเป็นเหยี่ยวต่อไปฉันตายแน่ฉันจะต้องโดนหินพวกนี้กระแทกโดนเลยสักอย่างตายดังนั้นสุกรสารก็เลยแปลงร่างนะคะกลายเป็นลิงแล้วก็กะว่าเนียนเข้าไปดูในกองทัพไปสืบข่าวก่อนว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นค่ะตอนที่เข้าไปในกองทัพนะคะก็ปรากฏว่าเป็นเวลาเดียวกับที่พิเภกกำลังออกมาดูค่ะก็พิเภกก็ออกมายืนดูประมาณว่าโอ้ลิงตรงนี้เก่งนู่นนี่นั่นแล้วหลังจากนั้นนะคะพิเภกก็กลับไปรายงานพระรามค่ะคือพระรามก็ถามว่าเป็นไงดูกองทัพฉันแล้วกองทัพฉันเทพไหมเทพไหมไหนเล่ามาซิเป็นไงบ้างนะคะพิเภกก็บอกว่าเออเทพจริงนะกองทัพท่านนี่มันสุดยอดจริงๆเลยยักษ์ในกรุงลงกาเนี่ยเก่งสู้ลิงของเมืองขีดขินกับเมืองชมพูไม่ได้เลยรับรองว่าสู้กันยังไงก็ชนะแต่จะบอกว่าในกองทัพของท่านน่ะมียักษ์อยู่ตนหนึ่งแปลงร่างแฝงตัวเข้ามาข้าจับได้ข้าเห็นแล้วรู้พระรามนะคะได้ยินงั้นพระรามแบบฮะเจ้ารู้ได้ไงเล่าให้ข้าฟังซิซึ่งพิเภกนะคะก็เลยบอกไปว่าอ๋อดูไม่ยากเลยเวลาจะดูว่าใครเป็นยักษ์แปลงร่างมาเนี่ยนะคือเผ่าพันธุ์ยักษ์เนี่ยจะไม่มีเงาเวลายืนอยู่กลางแดดอย่างเงี้ยทุกคนมีเงาหมดใช่ปะยักษ์กับไม่มีเงาแล้วที่สำคัญตามันจะไม่กระพริบดังนั้นนะคะพระรามก็เลยสั่งให้หนุมานเนี่ยไปตามหาตัวยักษ์ spy ออกมาให้ได้ค่ะหนุมานก็เลยแปลงร่างตัวเองแบบใหญ่เบิ้มปึ้มแล้วก็เหมือนขังลิงทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ในมือของตัวเองแล้วก็ปล่อยให้เดินออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะคะลิงที่เป็นลิงปกติก็เดินออกไปเดินออกไปเดินไปจนกระทั่งถึงสุกรสารค่ะสุกรสารแบบจะหลบยังไงดีฉันจะทำยังไงดีเขาจะจับได้ไหมนะอะไรอย่างนี้นะคะปรากฏว่าสุดท้ายก็หนีไม่พ้นนะคะโดนหนุมานจับได้ค่ะจับมาถึงก็มาเค้นถามว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงสุกรสารก็จำเป็นจะต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังค่ะซึ่งแน่นอนว่าต้องมีการพิจารณาโทษเกิดขึ้นนะคะตามธรรมเนียมสมัยโบราณเนี่ยชมพูพานก็บอกพระรามนะคะบอกว่าตามธรรมเนียมสมัยโบราณเนี่ยเวลาจับศัตรูได้จับ spy ได้อย่างนี้นะคะถ้ามา2คนเนี่ยคนนึงต้องปล่อยกลับเมืองเพื่อไปขู่ให้ฝั่งนู้นรู้ว่าแบบฉันจับได้ด้วยอย่าส่งมาอีกส่วนอีกคนนึงเนี่ยต้องตัดหัวแล้วเสียบประจานนะคะแต่กรณีนี้สุกรสารมาคนเดียวค่ะดังนั้นฝั่งกองทัพพระรามก็เลยลงโทษตามกฎนะคะโดยการจับไปกล้อนผมสักหน้าอะไรต่างๆแล้วก็แห่ประจานนะคะรอบกองทัพเสร็จแล้วก็ปล่อยกลับเมืองไปค่ะซึ่งแน่นอนว่าสุกรสารก็ต้องไปรายงานทศกัณฐ์นะคะว่าแบบข้าไป ทำตามที่ท่านสั่งแล้วข้าโดนเลยแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะก็คือสักไว้ที่หน้าประมาณว่าแบบไอ้ spy อะไรอย่างเงี้ยคือโดนประจานตลอดชีวิตนะคะเพราะสมัยนั้นก็คงไม่มีเลเซอร์ลบรอยสักกันนะแต่ว่าข้อมูลหนึ่งที่สุกรสารบอกทศกัณฐ์ไปแล้วทำทศกัณฐ์ตกใจมากนะคะก็คือข้อมูลที่ว่าตอนนี้พิเภกไปอยู่ข้างกายพระรามแล้วและแน่นอนว่าทศกัณฐ์ก็รู้ว่าพิเภกรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเมืองลงกาแล้วก็ดูดวงแม่นด้วยดังนั้นทศกัณฐ์รู้สึกว่าแบบอดรนทนไม่ได้แล้วฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างแต่ทศกัณฐ์จะทำอะไรบางอย่างในสัปดาห์หน้าค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้คลิปของเรายาวพอสมควรแล้วนะคะคิดว่าพอแค่นี้ดีกว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะเกลียดพิเภกนะเพราะแบบว่าเหมือนทรยศครอบครัวตัวเองอะแล้วก็ไปเข้ากับฝ่ายศัตรูซะอย่างนั้นซึ่งมองในมุมไหนมันก็ดูแบบจริงๆพิเภกก็หนีไปที่อื่นได้หรือเปล่าคือแค่ทศกัณฐ์ไล่ออกจากเมืองจะหนีไปอยู่เมืองไหนก็ได้เป็นเมืองนางสีดาเมืองอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเมืองในโลกนี้มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมจำเพาะเจาะจงจะต้องหนีไปอยู่กับพระรามก็ไม่รู้นะคะก็ไม่แปลกที่ทศกัณฐ์จะโกรธมากๆนะรวมไปถึงเรื่องของนางสีดาด้วยที่แบบไปบอกให้ส่งคืนอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของเจ้าเมืองอะไรอย่างงี้จริงๆพิเภกแอบไปกระซิบบอกเผลอๆทศกัณฐ์อาจจะคืนก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอันนี้แต่ว่าเรื่องมันก็เกิดไปแล้วแล้วมันก็ทำให้เรื่องรามเกียรติ์ทั้งหมดเกิดขึ้นค่ะดังนั้นเรารอดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นไงค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ